คนจนกลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญที่ตอนนี้ แทบทุกพรรคการเมืองครับ เกิดนโยบายในการช่วงชิงคนจนและคนจนกลายเป็นศึกที่พรรคการเมืองกำลังจะเปิดศึกกันรอบนี้
เพราะคนจนเนี่ยมีปริมาณหรือมีจำนวนมากกว่าคนรวย
มากกว่าคนรวยตอนนี้นี่ฝั่งผม
ฝั่งผมนี่
ป้อม700
ฝั่งผมตู่ 1,000 ต้องบอกว่าคนจนตอนการเลือกตั้งเนี่ยครับวันพิพากษาเนี่ยมหาเศรษฐีกับยาจกเนี่ยเสียงเดียวเท่ากันไหม
เท่ากัน
แล้วยาจกกับมหาเศรษฐีหรือคนจนเนี่ยอันไหนสัดส่วนมากกว่า
ตอนนี้คนจนมากกว่าครับ
ครับ
ปรากฏการณ์ในช่วงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่พรรคการเมืองสองฝ่าย
ครับ
ที่เคยร่วมรัฐบาลเดียวกันครับ แต่กันและเกิดการเกทับรับแหลกว่าด้วยเรื่องบัตรสวัสดิการ
คนที่ทำเฮือคนแรกนะครับคือลุงป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับประกาศนโยบายชัดเจนบอกว่าถ้าเป็นนายกเป็นรัฐบาลเนี่ย
นี่
จะเพิ่มในเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรประชารัฐเนี่ย700 บาทต่อเดือน
700 บาทต่อเดือนครับบัตรพลังประชารัฐนั่นเห็นไหม700 บาทต่อเดือนและให้กับประชาชนและพร้อมทำทันทีที่พรรคพลังประชารัฐไปเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลครับ
ครับ ครับ
บอกว่านี่คือนโยบายของพรรคพลังประชารัฐครับนี่ประกาศชัดแบบนี้
ประกาศชัด
พปชรบอกว่านี่คือเจ้าของ เป็นทั้งบัตรสวัสดิการประชารัฐและพื้นที่เป้าหมายคือ
EEC เขาบอกว่าเขานั่นเพราะสุดท้ายเนี่ยเขาเอา4กุมารที่เป็นลูกศิษย์ดร.สมคิดและเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลที่คุณสมคิดเป็นหัวหน้าทีมเนี่ย
EEC ในการยกระดับขึ้นมา ครับ
เข้ามาอยู่ เพื่อประกาศชิงธงไงนะ
เราต้องยอมรับครับพรรคพลังประชารัฐคือแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ไปเป็นนายกครับ
แต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปที่โคราชบอกนโยบายใหม่ไม่ใช้คำว่าพละบัตรประชารัฐนะใช้บัตรสวัสดิการ plus คือ มันรังเกียจคำว่าสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรประชารัฐเลยเหรอ อย่างนั้นเลยเหรอ
พลัด
plus
พลังพลัด
และบอกว่า700ไม่พอ ต้องเอา 1,000
1,000 ครับโอ้โห
ครับ
วันนี้มีข่าวเล็ดลอดกันออกมาว่ามีวาระเพิ่ม เพื่อเสนอว่าด้วยเรื่องของจ่ายเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี
รอบใหม่
2566 ที่คาราคาซังอยู่เนี่ย
ครับ
มีคน ลงทะเบียนไปทั้งหมด 22 กว่าล้าน
ครับ
คนที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดพี่ช้าง 14.5 ล้านคน
แปลว่าคนนี้มีสิทธิ์เลือกตั้งใช่ไหม 14.5 ล้านเนี่ย
ถั่วต้มแล้วครับ
ใกล้เลือกตั้งรีบอนุมัติเพื่อบอกว่าอันนี้ไปซื้อเสียงรอบใหม่เลยเหรอ
เปล่าเขาได้สิทธิ์สำหรับคน ที่ค้างอยู่สามารถอุทธรณ์สิทธิ์ได้ และให้สิทธิ์นั้นย้อนหลังกลับไปด้วยครับ
มีการช่วงชิงกัน
มีการช่วงชิงนี่คุณ
ระหว่างพลังประชารัฐกับ รวมไทยสร้างชาติใช่ไหมว่าเป็นเจ้าของไอเดียนี้
ถูก
ทีนี้เนี่ยคนที่ทำมากับมือ
ถ้ามากับมือบอกว่าไม่ต้องเถียง <laughs> เศร้าบอกว่าหลายไม่ต้องเถียง
อุตมะสาวนายนนะครับซึ่งตอนนี้ไปพลังประชารัฐเรียบร้อยแล้วบอกว่าไงครับพี่โอ
ไม่ต้องเถียงกันย้อนไปดูไทม์ไลน์ช่วง8 ปีก็จะรู้ว่าใครเป็นผู้ริเริ่ม
ครับ
และผลักดันนโยบายเหล่านี้ออกไป แต่นั่นไม่สำคัญเทียบเท่ากับประชาชนจะได้รับโอ้ยสุภาพบุรุษจังเลย
โอ้
<laughs> ถ้าพรรคไหนเห็นว่านโยบายเราดีก็นำไปสานต่อได้ พลังประชารัฐและพลเอกประวิตรก็ยินดีไม่ขัดข้องอะไร
แปลว่า ดร.อุตมะกำลังบอกว่าลุงตู่เห็นด้วยใช่ไหมเลยจะไปสานต่อ
<laughs> เขาเรียกว่าใจใหญ่ใจเป็นแม่น้ำครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ
ในรอบใหม่พี่ช้างมีผู้ได้รับสิทธิ์ 14.5 ล้านคน
4.5 ล้านคน
ลงทะเบียนไว้ 22 ล้านคน
แปลว่าไม่ได้รับนี่ประมาณ8 ล้าน
8 ล้านกว่าคนครับนี่จึงเป็นนโยบายที่ต้องบอกว่าคนเหล่านี้ได้สิทธิ์ครับเปิดให้มีการอุทธรณ์วันนี้กระทรวงการคลังขับเคลื่อนเรื่องนี้
ครับ เรื่องอุทธรณ์เหมือนเราไม่ทิ้งกันใช่ไหม
ใช่ ถูก
ครั้งหนึ่งเราไม่ทิ้งกันแจกแล้วก็ไอ้คนที่ไม่ได้ก็โวยก็เลยเปิดใหม่ว่าอุทธรณ์ได้
ใช่ ทำไมสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไอ้บัตรเนี่ยมันสำคัญครับเพราะสิทธิเนี่ยมันมโหฬารทีเดียว
พี่โอสังเกตตอนนี้นะเริ่มจ่ายนะวันที่1 เมษายนปี 2566 แล้วเลือกตั้งวันที่อะไรครับ
<laughs> ใช่ 7 พฤษภาครับ
ไม่มีอะไรจะพูดครับ
<laughs> สิทธิได้หมดครับได้ไป600 บาทแต่ได้สิทธิในการซื้อสินค้าได้สิทธิในการหักรถยนต์ได้สิทธิในการลื่นขึ้นรถไฟฟรีโอ้ยสารพัด
ครับ ครับ ใช้สิทธิ์ ในวงเงินที่ตามที่ไว้นะครับ
มาดู จำนวนผู้ใช้บัตรครับ แปลกประหลาดมากบ้านเรายิ่งอัดนโยบายไปจำนวนคนมีสิทธิ์ในการใช้บัตรคนจนเพิ่มขึ้น เริ่มต้น 7.7 ล้านรายนี่ปี 59
ปี59ตอนเริ่มต้น
60 ถึง 61
เอา 61 14.6 ลดลง
มกราคม 62
13.22
13.22 แต่พอขึ้นรอบนี้ปาไป 22 ล้าน
14.5 22ที่ขอทะเบียนแปลว่า มันดีใช่ไหมคนเลยใช้ แปลว่านโยบายรัฐผิดพลาด
นี่
เพราะทำให้คนจนเพิ่มขึ้น
มาดูจำนวนงบประมาณที่ใช้ในกรณีของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ ครับ
หรือที่เรียกว่าบัตรคนจนนั่นแหละ
ปีแรกนะ2560 61นะ
61
43,000 ล้าน
ปี62นะพี่ช้าง
ปี 62 93,000 ล้าน
โอ้ยแม่เจ้าทำไมเพิ่มไปจัง
เพิ่มเพราะตอนนั้นหาเสียงพอดี เลยเปิดคนมากขึ้น
นี่คุณกำลังบอกว่าในรอบปี66จะเพิ่มขึ้นอีก
เพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าอันนี้เป็นปีเลือกตั้งใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วเป็นไงครับ
โอ้โห
มันก็เลยผมพูดปี 63 ปี 63เนี่ยครับคนได้เงินจากเลือกตั้งเยอะใช้น้อยลง
นี่เห็นแล้วตกใจครับปี 46,000ครับ
ครับ
ปี 64
แล้วปี 64 48,000 ปี 65 49,000 ปี66ผมคิดว่าน่าจะทะลุ
ปี 65
60,000
นี่คืองบประมาณเงินที่ต้องใช้เข้าไปดูแลคน
ครับ
ที่เป็นคนจนและเข้าข่ายครับ
ครับ
คนจนเหล่านี้นะครับ เขาบอกว่าเงื่อนไขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมันมีเงื่อนไขว่าหนึ่ง ต้องมีรายได้ไม่เกิน100,000 บาทต่อคนต่อปี
ครับ
พี่ช้างคนประเทศไทยเนี่ยคนที่มีรายได้ไม่ถึง100,000
มี
บาทต่อปีทะลุไป22 ล้านคนเหรอ
ก็นี่ไงบริหารยังไงคนจนลง
คนเหล่านั้นไม่มีบ้าน
ครับ
คนเหล่านั้นนะครับเป็นผู้มีบ้านแต่มีเงินกู้ที่อยู่อาศัยรวมแล้วต้องไม่เกิน 1.5 ล้านบาท
ครับ
มีเงินกู้ยานพาหนะไม่เกินล้านบาทโอ้ยอย่างนี้คนถ้ากู้ไม่เกินล้านบาทเนี่ยผมก็ว่าผมก็เป็นคนจนแหละครับ
ไม่มีกู้เลยใช่ไหม
<laughs> รัฐบาลกำหนดครับคนจน ต้องมีเส้นแบ่งรายได้ 33,000 บาท ต่อคนต่อปีคิดเป็นเงินก็ตกประมาณ
ต่อปี
2,800 กับ 2 บาทต่อปีจึงจะเป็นคนจนครับ
แสดงเส้นความจนต่ำแล้วรายได้คนยิ่งต่ำกว่า
ถูกแต่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมอบสิทธิ์ให้มากกว่าครับ5 ปีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำเนินนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อุ้มคนจนมาแล้วเท่าไหร่นะครับ
280,000 ล้านที่ใช้เงินนะ
เอ้ยถมไม่เต็ม
ไม่เต็มและก็ยิ่งไปเกทับบับแหลกกันแบบนี้เนี่ยมันจะไปยาวเลยครับ
เพราะคนเหล่านั้นมองเห็นว่ารัฐต้องมาดูแลเขาแทนที่ว่าเขาจะดิ้นรน
ครับ
คนโบราณบอกว่าเวลาหาปลาระหว่างหนึ่งหาปลามาให้กินกับเอาเบ็ดไปให้เนี่ย
เขาบอกว่าคนฉลาดต้องเอาเบ็ดไปให้ เพื่อสอนให้เขาหาปลา
ถูก
นะครับ
เขาจะได้หาปลามากินเอง และคนจนเนี่ยนะครับคือฐานคะแนนสำคัญอย่างยิ่งในห้วงเวลาที่ประเทศกำลังเดินหน้าเข้าสู่ระบอบ
ครับ อันนี้ทำสถิติประชากรให้ดูนะครับคนประชากรทั้งหมดเนี่ย66
ประชาธิปไตยครับ
67 ล้านคนเนี่ยนะมีผู้มีสิทธิเลือกตั้ง52 ล้านเป็นคนจนอยู่ในเส้นแบ่งของรัฐบาล20 ล้านคน
เห็นไหมล่ะ
และคนจนเหล่านี้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ใช่คนจน20 กว่าล้านคนจากผู้มีสิทธิการเลือกตั้ง 52 ล้านน่ะ
และเวลาก็ครึ่งหนึ่งพอดิบพอดีคนไปเลือกตั้งคนไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์นี่ประมาณ40 ล้านคน
คนจนจึงเป็นเค้กก้อนใหญ่ที่ฝ่ายการเมืองกำลังมองเห็นและปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นไม่เฉพาะบัตรคนจนนะ โครงการอื่นๆที่เกิดขึ้นจากการหว่านนโยบายปลูกพืชหวังผลคะแนนน่ะมันเกิดขึ้นเรี่ยราดทุกๆที่เพราะเรื่องของคนจนมันกลายเป็นมิติสำคัญในทางการเมือง
กลายเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่เลยตอนนี้ <laughs> ในนาทีนี้นะ ในวันเลือกตั้งจะมีคำว่าคนจนผู้ยิ่งใหญ่
คนจนจะเป็นผู้ชี้ชะตาทางการเมืองและเส้นทางการเมืองของประเทศไทยหลังจากนี้ไป ใช่หรือไม่วันที่ 7 พฤษภาคมจะมีคำตอบที่ชัดเจนจากนโยบายของฝ่ายการเมืองและประชาชนเป็นคนตัดสินครับ